สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก่อนหน้านี้เราสร้างห้องเรียนเตรียมห้องเรียนจนพร้อมแล้วนะครับผมในวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการนัดหมายนักเรียนกันนะครับผมในบทนี้เราจะแยกออกเป็นสองส่วนแล้วกันเนาะนัดเป็นห้องกับนัดเป็นรายบุคคลนะครับ ผมขอพูดถึงวิธีการนัดแบบทั้งห้องเรียนก่อนแล้วกันนะครับผม use case ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับการสอนทั่วๆไปเนาะเรามาที่ห้องเรียนของเรานะครับผมจากนั้นเนี่ยให้มองไปที่ด้านขวาบนนะครับผมมันจะมีปุ่มให้เรานัดอยู่สองแบบนะครับแบบแรกคือ Meet now อันนี้ไม่เรียกว่านัด อันนี้เรียกว่าเรียนเลยนะครับกดปุ๊บทุกคนเข้าเรียนปั๊บนะครับวิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่มีการเตรียมตัวนัดล่วงหน้านะครับผมวิธีที่ผมแนะนำมากกว่าคือด้านล่างเนาะ schedule meeting อ่าอันเนี้ยจะนัดแบบเหมาะสมมากกว่านะครับผมหากเรากด Meet now นะครับเรากด Meet now ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการเข้าเริ่มเรียนเลยแล้วกันเนาะเราสามารถกดตรงนี้พอเรากดเริ่มเรียนเลยนะครับผมในห้องเรียนนะครับมันจะมีเด้งเตือนขึ้นมาว่ามีห้องเรียนถูกเปิดอยู่นะครับผมซึ่งห้องนี้เนี่ยเด็กๆปกติแล้วจะไม่สามารถกดเปิดได้นะครับอ่าจะขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะว่าให้ทุกคนเข้าเรียนนะครับวิธีนี้ง่ายนะครับวิธีนี้ง่ายแต่ว่าเด็กบางคนอาจจะไม่รู้เวลาเรียนหรือว่าไม่รู้ว่ามีห้องเรียนนี้อยู่นะครับผมถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้แต่มันสามารถทำได้นะครับกดปุ๊บนะครับเนี่ยกดกด Meet ปุ๊บนะครับเข้าเรียนปั๊บเลยนะครับง่ายนะครับมี notification เด้งเข้าผ่านมือถือได้นะครับผม วิธีที่สองอ่าเรามากดที่ตัว schedule meeting นะครับอันนี้จะเป็นการนัดหมายห้องเรียนแบบเหมาะสมมากกว่านะครับผมกด schedule meeting เลยนะครับผมในตารางนัดของผมเขาจะระบุมาให้แล้วนะครับว่านัดห้องไหนนะครับผมนัดห้องไหนถ้าเราจะคุยกับเด็กนักเรียนในห้องนี้แค่นี้โอเคแล้วนะครับผมแต่สมมุติว่าถ้าหากเรามีอาจารย์เสริมนะครับผมมีวิทยากรเพิ่มเติมให้เรามาเพิ่มชื่อวิทยากรท่านนั้นนะครับในห้องเรียนนี้นะครับผมสามารถพิมพ์ชื่อไปได้เลยนะครับผมไปสักคนหนึ่งสมมติน้องแพตตี้นะครับผอ.อยากเข้าด้วยนะครับกดจิ้มเข้ามาก็สามารถนัดหมายเพิ่มเติมได้นะครับในกรณีที่คุณแพตตี้เขาไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะครับผมอาจจะตั้งชื่อไว้ว่า แมท สาม นะครับผมเวลาในการเริ่มเรียนนะครับเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับอาจจะเริ่มต้นนะครับตอน กี่โมงดีสิบโมงถึงสิบโมงห้ ห้าสิบห้า นะครับ ก็สามารถตั้งแบบนี้ได้นะครับผม ห้องเรียนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดการเรียนแค่ครั้งเดียวจบเนาะ ส่วนใหญ่เนาะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นการนัดหมายพิเศษเนี่ย ตอนนี้สามารถกด send เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าห้องเรียนนี้เกิดการเรียนการสอนทุกๆสัปดาห์นะครับผม เราสามารถมาตั้งค่านะครับ ตรง do not repeat ตรงนี้นะครับ ตรง do not repeat นะครับผม เรากดเข้ามานะครับ มันจะมีให้เราเลือกเลยนะครับว่าเกิดขึ้นทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปี แต่ที่ผมแนะนำเนี่ยคือให้กด custom นะครับ กด custom เพราะว่าด้านบนตรงนี้ครับผม มันจะเกิดซ้ำๆซ้ำๆก็จริง แต่ว่ามันไม่มีเวลาสิ้นสุด ให้เรามากดที่ custom นะครับ มันจะเลือกได้ว่าเริ่มนะครับเมื่อไหร่จบนะครับ เกิดขึ้นทุกสัปดาห์ ทุกวันจันทร์ อ่า ทุกวันจันทร์นะครับผม ไปสิ้นสุดเดือนตุลาวันที่ ห้า ผมกด save นะครับ จากนั้นผมกดส่ง ในห้องเรียนนะครับ มันจะขึ้นเตือนมาเลยนะครับว่า อ่า มีคนนะครับ ซึ่งมักจะเป็นอาจารย์ของเราเนี่ยแหละ นัดหมายเวลาเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่ที่ผมแนะนำให้นักเรียนเข้ามาดูนะครับ มันจะอยู่ด้านซ้ายมือเป็นปุ่ม Calendar ปุ่มนี้นะครับ เราจะเห็นตารางเรียนทั้งหมดทุกวิชาที่ถูกนัดมานะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ผมจะเจอตารางเรียนวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่เราตั้งวันจันทร์ตอน สิบโมงนะครับ วันจันทร์ตอน สิบโมง นี่แมทสามนะครับ เจอเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเกิดอาจารย์มีเรียนทุกวันจันทร์วันพุธ อ่า ถ้าเกิดมีวันพุธอีกอันหนึ่งก็สร้างอีกครั้งหนึ่งเนาะ เราสร้างแค่หนึ่งสัปดาห์เป็นตัวอย่างนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเด็กๆกดเข้าเรียนเนี่ยเขาก็มาจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วสามารถกดจอยได้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้คือวิธีการนัดหมายนะครับ แบบอิงห้องเรียน อ่า นัดหมายแบบอิงห้องเรียน ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะนัดนักเรียนเป็นการส่วนตัวนะครับ นักเรียนกลุ่มหนึ่ง สามคนนะครับ หรือว่าเป็นประชุมผู้ปกครอง หรือว่าเป็นงานอีเวนต์ต่างๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเรียนนะครับ ให้เรามาที่ปุ่ม Calendar ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เรามาที่ปุ่ม Calendar ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นที่มุมขวาบนอีกเช่นเดียวกัน อ่า ที่มุมขวาบนอีกเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราอยู่นอกห้องเรียนแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะประชุมทันที หรือจะประชุมนัดหมายล่วงหน้านะครับ ในกรณีที่กดประชุมทันที เรากด Meet now นะครับ มันจะให้เรานะครับกด Start Meeting ได้เลยนะครับ หรือกด Get Link to Share นะครับ ในกรณีที่เราต้องเอาลิงก์ตัวเนี้ยไปให้คนอื่นเพื่อเข้าร่วมนะครับ เราสามารถกด Copy link ได้ กด Copy เอาไว้ก่อนนะครับผม ส่งผ่านทาง ไลน์ ทาง Face ทางอะไรก็ได้ละนะครับ จากนั้นกดเริ่มประชุม Meeting เลยนะครับ ผมกดเริ่ม Meeting นะครับ อ่า ตรงนี้ผมกดจอยเข้ามานะครับ ในห้องประชุมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีนะครับให้เรา Copy link อีกในกรณีนึงเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราลืมเนาะ หรือเราสามารถกด add participant ตรงนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการประชุมแบบด่วนๆทันทีนะครับ Copy link ส่งไปให้คนอื่นนะครับ หรือจะพิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อ เช่นผมอยากจะคุยกับคุณแพตตี้ อ่า คุณแพตตี้นะครับ ก็สามารถกดเชิญจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม กรณีถัดมานะครับ ถ้าเราจะนัดหมายล่วงหน้า เช่น สัปดาห์หน้าวันจันทร์ตอน สี่โมงจะมีการประชุมผู้ปกครอง อ่า ผมสามารถกด new meeting นะครับ new meeting นะครับ จากนั้นเนี่ยผมตั้งชื่อไว้ว่าประชุม ผู้ปกครองนะครับผม ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีอีเมลเขานะครับผม เราอาจจะใส่เป็น ชื่อตัวเองนะครับ ชื่อตัวเองเลยนะครับ ใส่เป็นชื่อตัวเองเลย เอาเป็นแพตตี้ก็ได้เนาะ จำชื่อตัวเองไม่ได้นะครับ แพตตี้ใส่ใส่อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ ใส่อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ เป็นตัวเองหรือเป็นใครก็ได้นะครับ จะเห็นว่าช่อง Add Channel ไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่ได้นัดเป็นห้องนะครับ นัดเดี่ยวๆนะครับ นัดเป็นกลุ่มนะครับ ไม่ได้อิงห้องอะไรนะครับ จากนั้นเนี่ยเรามานัดเวลานะครับว่าเราจะประชุมวันจันทร์หน้านะครับ ผมตอนสี่โมงเย็นถึง ห้าโมงเย็นนะครับผม location อาจจะไม่ต้องใส่เพราะว่าเราเป็นการประชุมออนไลน์นะครับ เนื้อหามีไหมนะครับ ประชุม เรื่องคะแนนสอบนักเรียน จากนั้นกดส่งได้เลยนะครับ กดส่งได้เลย พอนัดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ผู้ปกครองยังไม่ได้อีเมลนะครับ เพราะว่าเราไม่ใส่ชื่อไว้เลยนะครับ ในกรณีที่มีอีเมลก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีนะครับ ให้เรามาจิ้มนะครับที่ห้องนะครับ ห้องห้องประชุมนั้นๆนะครับ มันจะมีให้เรา copy อีเมลตรงนี้ ให้เรา copy ตัวลิงก์เข้าห้องเรียน ไม่ใช่ copy อีเมลนะครับ กด copy นะครับ ก็สามารถนำลิงก์ตัวเนี้ยไปเข้าที่ไหนก็ได้แล้วนะครับ ไปเข้าห้องเรียนที่ไหนก็ได้แล้วนะครับผม วิธีการใช้ก็ส่งไปได้เลยนะครับ ทาง ไลน์ นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเรากดวางเข้ามาเนาะ เราก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ ผมผ่านตัวเว็บไซต์เบราว์เซอร์ก็ได้ หรือเป็นมือถือก็ได้ iPad ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือทั้ง สี่ วิธีในการนัดหมายประชุมต่างๆนะครับ ผมเดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งกติกานะครับ ในการประชุมเนาะครับผม